สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเคสทาทาดีเซลสี่ประตูนะครับขับขับไปแล้วก็ดับกลางอากาศนะครับ คันนี้ยกมาจากฉะเชิงเทรานะพนมสารคาม อ่าสิ่งอันนี้ที่เปิดมาแล้วเจอนะครับดูสายพานนะครับสายพานดันออกมาฮะ แล้วก็สายพานหน้าเครื่องขาดหมดเลยเนื่องจากมูเล่เนี่ยครับ นี่มูเล่หลุดมาเลยมูเล่หน้าเครื่องนะ ครับ เดี๋ยวนี้จะต้องเปลี่ยนมูเล่ใหม่นะแล้วเราก็จะเปิดดูนะฮะว่ากระเดื่องกระเดื่องวาล์วจะหักกี่ตัวนะครับ ดูสายพานออกมาเป็นชิ้นเลย อ่าเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเรามาดู กันด้วย กันในคลิปต่อไปนะครับ อ่าโอเคสำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาอู่ซ่อมรถทาทานะครับ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับกับเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับเอารถมาจบฝานะครับโทรถามก็ไม่จบแน่นอนนะครับ